ผู้หญิงแกล้งป่วย3 ปีสิ่งแรกที่ทำก็คือฆ่าพี่สาวของตัวเอง เพียงเพราะพี่สาวหน้าตาเหมือนเธอทุกอย่าง และถ้าเธออยากแก้แค้นแทนแม่ เธอจำเป็นต้องสวมรอยเป็นพี่สาว ในขณะนั้นพระสนมยังไม่รู้เลยว่า สาวใช้ที่คอยรับใช้เธออยู่ ได้กลายเป็นปีศาจร้ายที่มาทวงชีวิตเธอแล้ว ฉันได้บีบคอเธอจนตาย ไปแล้ว ที่แท้ผู้หญิงคนนั้นกับพี่สาว เป็นฝาแฝดที่รับใช้พระสนม แต่เพราะแม่ของพวกเธอล่วงเกินพระสนม พระสนมจึงสั่งให้พี่สาวลงมือประหารแม่ด้วยตัวเอง ดังนั้นตลอด3 ปีที่ผ่านมาผู้หญิงคนนั้นแกล้งป่วย พร้อมกับแอบฟ้องร้องสนมเอกในเงามืด แต่สุดท้ายกลับถูกพี่สาวจับได้ และนำเรื่องไปฟ้องสนมเอก ดังนั้นสนมเอกจึงออกคำสั่งให้พี่สาวประหารเด็กสาวคนนั้นด้วย แกมันสัตว์เดรัจฉานไร้จิตสำนึก แกต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน ฉันรู้แค่ว่า คนที่ไม่คิดถึงตัวเอง ฟ้าดินจะลงโทษ แต่เมื่อพี่สาวแทงลงไป ถึงพบว่าผู้หญิงที่อ่อนแอมา3 ปี กลับสามารถใช้มือเดียวจับแขนเธอไว้ จากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ใช้มือของเธอเองฆ่าหมาป่าตัวนั้นเพื่อแม่ของเธอ พี่สาวไม่รู้จนกระทั่งตาย ว่าผู้หญิงคนนี้แกล้งป่วยมา3 ปีเพื่อช่วงเวลานี้ ต่อไปนี้ฉันจะขึ้นครองบัลลังก์หยุนเทียน ส่วนเธอ จงไปสำนึกผิดกับแม่ที่ทางฮวงซุย กราบไหว้ขอขมาท่านเถอะ เมื่อหญิงสาวเปลี่ยนชุดเป็นของพี่สาว แล้วเดินออกมา แม้แต่พระสนมที่อยู่ด้วยกันทุกวัน ก็ยังไม่รู้เลยว่า คนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ที่สุดของเธอถูกเปลี่ยนตัวแล้ว ในขณะนั้นแม่ของพระสนมเดินเข้ามา ชุนเหมยบอกว่าพรุ่งนี้เธอจะเข้าวัง เป็นพระสนมของจักรพรรดิ แม่ของเธอเมื่อได้ยินว่า ผู้หญิงคนนั้นเพิ่งประหารน้องสาวของเธอด้วยตัวเอง แต่กลับเกิดความสงสัยในตัวเธอทันที ตอนที่เธอจัดการกับหนานจินเมื่อกี้ คุณก็ยืนดูอยู่ข้างๆใช่ไหม คนนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรที่สกปรก ไอไม่หยุดเลยตลอดเวลา ฉันจะกล้าอยู่กับเธอได้ยังไง อะไรนะ คุณไม่เคยมองดู พวกเธอทั้งสองหน้าตาเหมือนกันแป๊ะ ถ้าคนที่เข้าไปและออกมา ไม่ใช่คนเดียวกัน คุณรู้ผลลัพธ์หรือไม่ แต่พระสนมกลับทำให้เธอสบายใจ เพราะน้องสาวที่ตายไปเป็นคนป่วย แต่ผู้หญิงคนนี้กลับมีพลังเต็มเปี่ยม เธอไม่มีทางเป็นน้องสาวได้เลย แต่ถึงอย่างนั้นท่านผู้เฒ่าก็ยังไม่เชื่อ และบอกว่าถ้าเธอเป็นพี่สาวจริง ที่แขนขวาของเธอจะต้องมีปานอยู่ พูดจบก็รีบดึงแขนเสื้อของเธอขึ้นทันที ชุนเหมยพูดอย่างตกใจแต่ในวินาทีถัดมา เธอก็เห็นว่าที่แขนของเธอมีปานเหมือนกันแป๊ะที่แท้เมื่อ1 เดือนก่อน นางก็เตรียมตัวทุกอย่างไว้อย่างดีแล้ว ด้วยเหตุนี้ท่านผู้เฒ่าจึงยอมตกลง ให้นางเข้าวังไปรับใช้พระสนม เมื่อมาถึงในวัง พระสนมก็ให้นางไปสื่อนิสัยของพระสนมคนอื่นๆ แต่ไม่คาดคิดว่าระหว่างทาง เจอเข้ากับเจียผินที่เอาแต่ใจ แต่เดิมเจียผินในช่วงไม่กี่วันนี้กำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นสนมเอก แต่เพราะการเข้าวังของกุ้ยเฟยทำให้ตำแหน่งสนมเอกของเธอถูกยกเลิก ดังนั้นเมื่อเจียผินรู้ว่าเธอเป็นนางกำนัลของกุ้ยเฟย ก็สั่งให้คนของเธอใช้หนามบนดอกไม้โดยตรง บาดมือของเธอ กลับไปบอกนายของเธอ ดอกไม้เหล่านี้เป็นของขวัญจากเรา ให้เธอรับไว้ดีๆ อย่าทำให้ความตั้งใจของเราสูญเปล่า พูดจบแล้วเจียผินก็จากไปอย่างภูมิใจ เหตุผลที่เธอทำเช่นนี้ ก็เพื่อทำให้กุ้ยเฟยอับอาย เพียงแค่หญิงสาวนำดอกไม้ไปให้พระสนมเอกและบอกความ